เขาแต่งแฟนซี มากมีตามสีตามสัน ดูล้วนแปรผัน แข่งขันกันงามหนักหนา ฉันแต่งอย่างนี้ไม่ใช่แฟนซีนะท่านเจ้าขา เพราะอยากแค้นอนาถา แม้แต่เสื้อผ้าไม่มีชิ้นดี แม้เป็นแฟนซี ก็เป็นแฟนซีชีวิต มองแล้วต้องคิด ชีวิตคนเราเหล่านี้ ล้วนแตกต่างกันเหมือนผ้าแปรพันลายหลากมากสี รวมทั้งคนจนมี สุดแต่วิธีที่ต้นเกิดกาย แต่แล้วบางคนเขาไม่มองคนในแง่ชีวิต เขากลับมองอาภรณ์น้อยนิดที่เราใช้ปิดปกป้องร่างกาย ก็ไอเสื้อผ้า เราซื้อหามาเพียงปิดความอายค่าของคนเรามีมากมายกลับลดกายไปเทียบกับมัน เห็นแต่งกายดี ก็ผูกไมตรีเข้าไว้ ใจนั้นเป็นอย่างไร ทราบไหมที่ไปผูกพัน แม้แต่งอโซเขาก็รังเกียจยามเหยียดเดียดฉันใส่หน้ากากหากันแต่งตัวเชิดฉันก็มีเกียรติ เราหันไปมองยกย่องอาภรณ์ประดับร่างกายแล้วผู้คนที่จนเหลือหลายก็คงแน่นายสิ้นไร้ราศี จึงเป็นช่องให้ไว้ร้ายอาศัยมารวมคลุกคลีเที่ยวแทรกแซงสังคมผู้ดี ให้มองมีราคียอกย้อน แม้ถอดอาภรณ์ร่างกายล่อนจนเท่านั้น คงเหมือนไปทั่วกัน ท่านฉันไม่มีหลอกหลอน แม้สิ้นลมปราณของที่ต้องการก็แค่กองพลอนควรยับยั้งสังวรอย่ามัวหลอกหลอน ล่อล วงอยู่เลย ค่ะ คำร้องทำนองของครูพยงมุกดา เนื้อร้องเขา จริงนะคะจริงเหมือนในเพลงเลยค่ะนี่พอพูดถึงตรงนี้ขอเล่านิดนึงค่ะ คุณผู้ชายท่านหนึ่งไปแจ้งความ บอกกับตำรวจ ภรรยาผมหาย ตำรวจถามว่าคุณเจอครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ เขาบอกว่าเจอครั้งล่าสุดตอนเขาไปไหว้พระ ที่โบสถ์ไปขอพรพระเข้าไปไหว้พระก็ไปด้วยกันเข้าไปขอพรพระบอกว่าขอให้ชีวิตนี้ขอให้สิ่งที่เลวร้ายไปจากเขา แต่พอออกจากไหว้แล้ว ที่หน้าวัดไม่มีภรรยาเลยค่ะ มันแปลว่าไงคะ ก็ เขาบอกเขามากับภรรยา แล้วก็เข้าไปไหว้พระ ค่ะแล้วก็ไปบอก ไปพูดกับพระพุทธรูป ขอให้สิ่งที่ไม่ดีไปจากเขา ยังไม่เข้าใจนะคะ แล้วพอเขาไหว้พระเสร็จออกไปหน้าวัด ไม่มีภรรยาอยู่แล้วค่ะ ภรรยาหายไปแล้ว แล้วคุณตำรวจก็เลยถามบอกว่า พี่ไปไหว้ที่วัดไหนครับ ผมขอตามไปด้วย แปลว่าตำรวจเริ่มสนใจ ว่าไปไหว้วัดไหนจะขอตามไปไหว้วัดนี้ด้วยแสดงภรรยาตำรวจนี่ก็คงอยู่ในข่ายที่อยากจะให้หมดไปจากชีวิตเหมือนกันใช่ไหมคะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะเมื่อกี้คุณแกงงใหญ่แล้ว ค่ะก็ฟังเพลงนี้ขอมอบแด่ ทหารชายแดน ตำรวจชายแดนทุกท่านค่ะนักรบชายแดนค่ะ